เหนื่อยเหนื่อย
ทำอะไรมาเนาะ
วันนี้กินแค่นี้พอเนี่ย
ครึ่งตัว <laughs> ไม่มันบอกว่ามันไม่กินหรอกแต่ว่าแบ่งไว้มันเผื่อมันจะกิน
ปลาอะไรไม่รู้ปลาซิวตัวน้อยๆแล้วก็อันนี้
ผัก ร้านเอาไปเอาจานมาแม่ใส่ผักหน่อยสิ
นี่ น้ำจิ้มน้ำจิ้มผัก
เอาถ้วยมาใส่นี่ด้วยเอยไปเอาจานมาใส่ผัก หรือว่าจะใส่ตรงนี้นะ
แล้วก็นี่ ตบท้ายด้วย
ใส่ตรง
เอาอะไรนะ
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ใส่นี่ก็ได้อ่ะ
จินตลา
ใส่ถาดนี่ก็ได้ นี่ขนมจีน แบ่งไว้ให้ สาวน้อย
งบน้อยเลยกินแค่หัวก็พอเอาแค่หัวก็พอแล้ว
กินครึ่งตัว <laughs> คือเนาะ
งบนิดหน่อย เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยเอาอีกครึ่งตัว วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอั้นอาหารบ้านๆ ขอบคุณครับ